อ่าวันนี้ครูตั๋วจะมาสอนนะครับเกากีตาร์ในคอร์ด E นะครับ E คือตรงนี้เนาะ นะครับเวลาเราเล่นนะครับเราเล่นเป็น P I M I A I M I นะครับแล้วก็ C sharp minor ตรงนี้ครับ แล้วก็ B minor ตรงนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคอร์ด E ครับ นะครับเวลาเราเล่นนะครับเราคำนึงถึงหลักการเล่นแบบ P I M A หรือว่าเกาสายแบบโน้ตที่มีลักษณะสายนะครับโดยการ fix เนาะ คำว่าครูตั๋วก็คือการ fix เช่นคอร์ด A คอร์ด E นะครับเรา fix root ด้วยนะ root คือสายหกนะครับหกเราท่องมาเลยก็ได้หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามนะครับหก สาม สอง สาม หนึ่ง นะครับถ้าใครไม่คล่องนะครับเอาทีละคอร์ดเลย ต่อไป C sharp minor ครับก็จะเป็นห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็ B minor ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็ E ครับ นะครับทีนี้ไปทีละคอร์ดครับ อ่า E C sharp ครับ B minor คอร์ด E นะครับอ่าอย่าลืมนะครับเวลาเราเล่นนะครับ E C sharp minor B minor แล้วก็ E นะครับ อ่าลักษณะการเล่นนะครับมันจะได้อ่า smooth นิดนึงนะครับเวลาเราเล่นเส้นคอร์ด E อย่างเงี้ยนะครับ เบส root เบสคือสายหกต่ำสุดเนาะสายนี้เนาะเราก็เล่น ส่วนมากสายเปล่าเยอะๆนะครับ C sharp minor อ่าเริ่มมีคอร์ดทาบมา เราเล่นโน้ตตัว root นะครับ root คือโน้ตตัวไหน root คือโน้ตพื้นต้นของมันนะครับคือโน้ตเบสนั่นเองนะครับเช่น C sharp ก็สายห้า ต่อไป B ก็คือสายห้า แล้วก็สุดท้าย E ที่เดิม นะครับ อ่าลองไปฝึกดูทำช้าๆนะครับหรือว่าคอร์ดไหนยังไม่คล่องเช่น C sharp มา B minor เราเกาสองแค่สองคอร์ดนี้ เปลี่ยนตำแหน่ง position ไป <coughs> อ่า อย่างย้ำคอร์ดนี้ไม่คล่องก็เอาคอร์ดนี้ก่อน นะครับหรือว่าคอร์ด E มาคอร์ด C sharp ยังไม่คล่องแล้วก็ E C sharp minor E C sharp minor E C sharp minor E นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับทางคอร์ด E นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ รูปแบบการฝึกหน้านะครับ กับ อี พี หน้า วันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ